สำนักงานประกันสังคมแจ้งข่าวสารนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เจ็บป่วยเป็นมะเร็งนะครับ รักษาฟรี ใช้สิทธิ์รักษาฟรีนะครับ กระทรวงแรงงานนะครับ เขาได้แจ้งนะครับว่าเขาให้ความคุ้มครองด้านการรักษามะเร็งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายจนสิ้นสุดการรักษานะครับ หากเข้ารับการรักษาตามแนวทางที่กำหนด แต่ในกรณีที่ไม่สามารถรักษาตามแนวทางที่กำหนดได้ และมีความจำเป็นที่ต้องให้การรักษาด้วยยารักษาโรคมะเร็ง หรือเคมีบำบัด หรือรังสีรักษาเนี่ย ก็ให้สามารถเบิกค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็นได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายต่อปีนะครับ